โรงเรียนของเกลลี่นะคะ จัดงานอะไรลูก
จัดงานวันแม่
วันแม่ อันนี้ อันนี้เป็นอะไรคะเป็นอะไรคะ
เออ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งนะคะ เกลลี่ก็มาเลือกเสื้อผ้าอยู่ที่ห้างบิ๊กซีนะคะ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม โรงเรียนของเกลลี่นะคะ จัดงานอะไรลูก
จัดงานวันแม่
วันแม่ ก็เลยต้องหาเสื้อสีฟ้าไปใส่นะคะ คู่กับกางเกงยีนเนาะ อันนี้ อันนี้เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะโอ้โห
เออหายใหญ่เกินเลยอ่ะ
ร้องไห้เหรอ ไหนคะ อันนี้เขียนว่าอะไร สิบหก โอ้เหมือนไซส์สิบหกเลยหน้าเนี้ย
ใช่ไงนี่ไง
แต่ว่าหนูใส่ได้นะ มีมีไซส์สิบห้าไหม สิบสี่ไหมมีปะ
มีสิบสี่
อ่ะสิบสี่ลองดู ลองเทียบกันดู สิบสี่กับสิบหกจะเอาไหนดี นี่เกลลี่เขาเตรียมนอนแล้วนะคะ แต่คิดได้ว่าเออเสื้อสีฟ้าที่บ้านเราไม่มี
แต่ว่ากางเกงมีปะเลอะเลยค่ะ
<laughs> อันไหนคะ เอาสิบสี่ไหม
สิบสี่
เอาสิบสี่น่าจะสิบสี่ก่อน
เออนี่สิบหก
อ่ะโอเค เกลลี่ได้เสื้อแล้วนะคะอุ้ยอันนี้ก็สีฟ้า
อยากได้อันนี้อ่ะ
อันนี้ก็สีฟ้าเหมือนกันลูก แขนนี้ไปไหม
โอ้ไม่เอา
<laughs> สีฟ้าเหมือนกันอ่ะ สรุปเกลลี่เอาตัวนี้นะคะ ทุกคนเนาะไซส์สิบสี่นะคะ โอเคค่ะทุกคน หลังจากที่เราเลือกเสื้อเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาธันวากัน ตอนนี้พ่อเอาธันวาไปไหนก็ไม่รู้นะปะ
โอเค
น่าจะไปซื้อน้ำหรือเปล่า หรือว่าไปซื้อนม หรือว่าไปซื้อขนม ตอนนี้เราอยู่โซนถ้วยจานนะคะ
หิวเหมือนกันนะเนี่ย
หิวเหรอ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบสามทุ่มแล้วนะลูก หิวอยู่เหรอลูก
หิวค่ะ
โอเคปะ <laughs> เนี่ยเบื้องหลังเขาจะเป็นอย่างนี้นะ
โอ้ย
ไปค่ะเกลลี่ตรงไปเลย น้องอยู่ด้านหน้าหรือเปล่าลูก นู่นๆน้องอยู่ฝั่งนู้นไปหาน้องเลย
ใช่ใช่ใช่
นี่นะคะทุกคน เมื่อกี้นะคะ เรามาเลือกอันนี้เลย ก็คือที่ตักขยะกับไม้กวาดนะคะ ทุกคนมันมีหลายแบบมาก
เอาเอาอันนี้ไปปัดตุ๊กตาได้ไหม
อันไหนคะ ที่ปัดอะไรลูก
ปัดตุ๊กตา
ที่ปัดตุ๊กตา ไม้ขนไก่ ไม้ปัดฝุ่นใช่ไหม
ใช่เอาไป
ปาแค่นี้ก็พอแล้ว ถึงเวลาจ่ายตังค์แล้วนะคะ
เอาก็นึกว่าถ่ายรูป
อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็ซื้อของจ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะกลับบ้านแล้ววันพรุ่งนี้มีเสื้อแล้ว
มีหนึ่งบาทไหม หรือแค่นั้น
พรุ่งนี้มีเสื้อใส่ไปโรงเรียน โอเค โอเค มาชั่งน้ำชั่งน้ำหนักอ่ะลูก โอเค โอเค ธันวา ธันวา กี่กิโล เอา เครื่องชั่งไม่ดี พามพาม ไป เราเดินออกมาจากบิ๊กซีแล้วนะคะ ทุกคน เรากำลังจะกลับบ้านแล้วนะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่แวะมาดูเกลลี่นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะพี่เกล
บ๊ายบาย